สวัสดีครับ ชาวเล่าเรื่องผีทุกที่มีตำนานทุกคนทุกท่าน ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านครับผมที่ให้กำลังใจกับทีมงานของเราโดยการเข้ามาชมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสยามผยอง เราสัญญาว่าจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆสนุกๆมาให้กับทุกๆท่าน และคลิปชุดนี้เราก็นำเรื่องเล่าสนุกๆหลอนๆมาฝากเช่นเคยครับ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยก็แล้วกันครับ
ย้อนกลับไปเลยนะครับ ย้อนกลับไปช่วงนั้นผมเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง มันก็ย้อนไปนานเนาะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเป็นช่วงช่วงหน้าหนาว
อืม
เพราะตอนนั้นจำได้ว่าเขาจัดลอยกระทงครับ มันเป็นคืนวันลอยกระทงพอดีเลย ก็มีรุ่นพี่รุ่นพี่อยู่คนหนึ่ง ซึ่งก็สนิทกัน อยู่ตำบลข้างๆน่ะ เขาจะจัดงานลอยกระทง แล้วทีนี้รุ่นพี่คนนี้นี่เขาก็ คืออยู่กันคนละหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน แล้วก็สนิทกันเป็นเพื่อนที่สนิทกัน เขาก็จับกลุ่มกันไปแข่งกีฬา เพราะว่าเขาจะมีแข่งกีฬา
อืม
ในงานลอยกระทง ตอนเช้าก็มีการแข่งคัด มันแข่งกันหลายรายการนะครับ มันก็เลยไปจบเอาตอนเย็นๆ ตอนนั้นผมไม่ได้ไปเที่ยวงานลอยกระทงนะ เพราะว่าไม่ไม่ชอบแบบมันวุ่นวาย มันคนเยอะแล้วมันอะไรต่ออะไรเนาะ มันวุ่นวายก็เลยไม่ชอบ ผมก็นอนเล่นอยู่ตรงใต้ถุนบ้าน เป็นบ้านพี่สาว อ่า มันจะเป็นบ้านบ้านสองชั้น แล้วข้างล่างเขาจะปล่อยโล่ง ผมก็นอนเล่นอยู่ตรงเปลประมาณสักทุ่มหนึ่งนี่นะครับ อากาศมันก็หนาวอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามีลมมันพัดมาวูบหนึ่ง
อืม
มันพัดมาแล้วมันพาพากลิ่นเหม็นเน่าอ่ะ
อืม
เหมือนกับซากสัตว์เล็กๆอะครับ แห้งๆนะมาตีเข้าจมูก แล้วมันก็หายไป ก็ไม่ได้คิดอะไร มันก็อาจจะมีนะครับ เพราะว่าตามบ้านนอกเรามันก็อาจจะมี อ่า สัตว์เล็กๆน้อยๆที่มันมันตายอ่ะแถวๆนั้นอ่ะ คือหลังจากนั้นมาได้ประมาณสักสามสิบนาที เพื่อนก็มาเรียก บอกว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูไอ้เอาสมมุติว่าพี่คนนี้ชื่อชื่อสิทธิ์แล้วกัน
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูไอ้สิทธิ์กัน เขาบอกว่ามันประสบอุบัติเหตุ รถชนเมื่อกี้นี่เองว่างั้น สี่ห้าคนเราก็พากันไป เพราะว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกัน พอไปถึงตรงบริเวณที่มันเกิดอุบัติเหตุนะครับ สว่างเลยเพราะว่าคือสมัยนั้นน่ะมันไม่มีไฟถนนนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่ามันมันเป็นช่วง เขาจัดงานกันด้วยแล้วมันก็อยู่ใกล้มันเป็นช่วงเทศกาลของเขาอ่ะเขาก็เลยมี มีรถ เปิดสปอตไลท์รถเจ้าหน้าที่เขาอะครับ สว่างเลยตรงนั้น เราก็เข้าไปมองเห็นนะครับว่า สองคนน่ะ อีกคนหนึ่งชื่ออาจแล้วกัน
อืม
พี่อาจนี่จะเป็นคนขับ พี่สิทธิ์นี่จะเป็นคนซ้อนท้าย คือสภาพตามถนนนี่ ทั้งรอยเนื้อเป็นเป็นเนื้อเป็นอะไรนี่คือมัน
อืม
ถนนน่ะมันเห็นชัดเจนเลยครับ
ครับ เออ ๆ
แล้วขาข้างนึงนี่ มัน มันขาด แล้วไอ้ขาของพี่สิทธิ์กับ ไอ้พี่อาจน่ะ อีกข้างนึงนี่มันจะพัน
อืม ๆ
พันกันเลยอะครับ ท่อนล่างนี่ เละแบบ ไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะ
ครับ
ครึ่งตัวเลยครับ ไอหัวของพี่อาจนี่จะโดนโดนเหยียบไปประมาณ แบบเหยียบ ไปปลายหัวซีกนึงนะครับมันทำให้มันทำให้
อืม
มันแตกนะครับมันแตก
ครับ
ตาเตอถลนออกมานะ ไปเห็นสภาพ โอ้ดูไม่ได้เลยคือ ต้องกลับอะครับ แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็กันไว้นะไม่ให้เข้าไปใกล้แต่ว่ามันชัดเจนอะมันเห็นในระยะนะมันเห็นชัดเจนเลยครับ เห็นสภาพแบบนั้นก็ ใจมันวิววิว
อืม
พากันกลับมาก็มานั่งคุยกัน เพราะจากการไปสอบถามดูนี่คือ พี่สิทธิ์กับพี่อาจ แข่งตะกร้อเสร็จ
ครับ
ก็มาส่งเพื่อนอีกสองคนที่หมู่บ้าน
อืม
เพราะว่าเพื่อนสองคนนี่เขาจะมาอาบน้ำแล้วจะไปเที่ยว พี่สิทธิ์กับพี่อาจกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปรอรับ ขึ้นรับรางวัลนะครับ แต่ว่ามาเจออุบัติเหตุก่อน โดยมีรถ ขนรถแมคโครอ่ะ มันวิ่งมาแล้ว มัน เหมือนว่ามันไปไปโดน เข้าไปอ่ะครับ
อืม ๆ
มันดึงเข้าไปอ่ะแล้วก็มันก็ลากไป
ครับ อา
มันลากไปด้วยเลยแต่ว่าสองคนกอดกันอยู่นะครับ พวกผมก็กลับมา คือผมอ่ะไม่ไปเที่ยวอยู่แล้ว อ่าเพื่อนอีก อีกสามสี่คนอ่ะก็ไม่ไปเที่ยวนะก็เลยมานั่งคุยกันอยู่ตรงหน้าบ้านผม ซึ่งหน้าบ้านผมจะมันเป็นบ้าน บ้านชั้นเดียวตอนนั้นน่ะมันยังทำไม่เสร็จด้วยเป็นบ้านชั้นเดียว
ครับ อืม
แล้วออกมาทาง คือแยกออกมาจากบ้านผมก็จะทำมามาเป็นกระต๊อบ สำหรับนอนนี่แหละครับเป็นกระต๊อบ เข้ากันกับแคร่ อันนึงอ่ะ ล้อมด้วยสังกะสี เหมือนกับไอ้ แคมป์คนงานก่อสร้างอะครับ
อืม อืม
แล้วก็ อยู่ติดติดรั้วเลยติดติดรั้วหน้าบ้านก็ก่อไฟตรงนั้นแหละนั่งคุยกัน นั่งคุยกันอยู่ ก็ดึกนะ ประมาณ สามสี่ทุ่ม
อืม
ก็แยกกัน ไปนอนผมก็เข้านอน เพื่อนๆก็แยกกันไป ผมยังไม่หลับนะครับ
อืม
คือเพิ่งเข้าไปนอนอ่ะ มันก็เหมือนมีคน เดินคุยกันมาน่ะลาก
อืม
อะไรสักอย่างมาน่ะแคกแคกแคกมา ก็คือไม่สนใจอ่ะไม่ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่ามันได้ยินไงครับ เพราะมันมีเสียงคนคุยกันด้วยคุยก็มาเรื่อยๆแคกแคกแคกมา เสียงมันก็ชัดขึ้นชัดขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ แต่มัน มันเหมือนกับว่าเราฟังไม่รู้อะว่ามันมันคุยอะไรกันแน่นะ
อืมอืม
พอมาถึงตรง ตรงหน้าบ้านนะครับตรงรั้วหน้าบ้านนะ ไอ้สอน ไอ้สอน ไอ้สอนอยู่ไหม เอ้า มาเรียกชื่อเรา
อืม
เราก็เลยคือมันจะมีมันจะมีช่องว่างเนาะตรงที่เราเปิด เปิดเข้าเปิดออกนะครับทำเป็นประตูนะมันจะมีช่องว่าง ผมก็แนบตา แล้วก็มองออกไปดู
อืม
ได้ยินเสียงแต่ว่าไม่เห็นคน
ครับ
ก็ถอยถอยกลับ กลับออกมา เสียงนั้นก็แบบเหมือนกับซุบซิบซุบซิบกันอ่ะ แล้วก็มีเสียงหนึ่งบอกว่าให้มึงลอง เรียกดูอีกรอบหนึ่ง
อืม
หรือว่ามันจะไปเที่ยวอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็เรียกอีก ไอ้สอนไอ้สอนผมก็แนบ แนบตาไปมองดูอีกรอบหนึ่ง คือ คืนวันที่เขาจัดงานลอยกระทงนี่มันจะสว่างเลยนะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับแต่ว่ามันจะสว่างนะครับเพราะว่ามันเป็นคืนเดือนหงาย
อืม
แล้วถนนน่ะมันก็อยู่ห่างห่างจากผมไป ไม่กี่เมตรน่ะ จากตรงที่ผมนอนนะที่ผมแนบตาไปประมาณสัก
ครับ
สี่ห้าเมตรนะครับ สองคนนั่นนะครับ ยืนอยู่แล้วก็ มีรถมอไซค์พังๆน่ะ ที่เขาที่เขาลากกันมา
ครับ
ตอนนั้นนี่วิวเลยครับ
อืม
วิวเลย คือ มันมันออกโซนเทาๆนะครับ คือมันสว่างก็จริงแต่มันออกโซนเทาๆน่ะ เขาก็เรียกแต่เราไม่ตอบนะครับไม่ได้ตอบรับแต่ว่าเห็นแล้วตอนนี้เห็นแล้วว่าเป็นสองคนนั่น
อืม
พี่สิทธิ์กับพี่อาจ
ครับ
เฮ้ยกูว่ามันไม่อยู่เขาคุยกันนะครับกูว่ามันไม่อยู่หรอกไปเที่ยวแน่นอนเลยเดี๋ยวไปหาเพื่อนอีกคนว่างั้น เขาก็เดินไปนะครับ แล้วไอ้ลากลากรถไปด้วย ขาข้างนึงน่ะ ขาข้างนึงน่ะ มันยังพันกันอยู่ แต่อีกข้างนึงคือมันขาดไปแล้วครับ
เออ
มันขาดไปแล้ว
เออ
ลักษณะการเดินนี่ มันก็เลยผิดผิดแปลกไป
อืม
ก็แคลกแคลกไปเรื่อยนะครับ
ครับ
เสียงลากรถมันก็ไปที่บ้านเพื่อนอีก อีกหลังหนึ่งคือมันห่างจากผมไปไม่ไกลนะครับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
อืม
เราจะอยู่ติดกันน่ะสองแล้วก็ไอ้เพื่อนคนหนึ่งแล้วก็คือสามคนนะครับจะอยู่ติดกัน
ครับ
แต่อีกคนหนึ่งเขาจะอยู่ติดวัดเลย พอผ่านไปปุ๊บผมก็เข้าใจเลยว่าเขาจะต้องมายืมไอ้ซ่อมซ่อมรถนะครับ ผมก็เลยเอาอุปกรณ์นี่ไปวางไว้ตรงรั้วคิดว่ายังไงก็ต้องกลับมาครับ
อืม ๆ
ก็กลับเข้ามานอนอีก รอฟังครับ ผ่านไปราวๆสักสามสิบหรือชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ ไอ้ไอ้เรานอนฟังคือมันไม่รู้เลยนะครับ ว่ามันมันนานแค่ไหน <laughs> คือมันก็มีเสียงกลับมาครับ
อืม
เสียงเดินลากรถ
ครับ
เนี่ยกลับมา พอกลับมาถึงตรงนั้น ก็มาหยุดอีก แล้วก็บอกเฮ้ยนี่ไงเขาบอกนี่ไงนี่ไง อยู่ตรงนี้ ก็มีเสียงซ่อมครับต๊อกแป๊กต๊อกแป๊กผมก็เนี่ยไปดูอีก ทีนี้ร่างกายของเขานะมันมันเหมือนกับว่ามันมีออร่าเป็นแสงออกมานะครับทำให้เราจากรอบแรกนี่คือเห็นเป็นเทาๆเนาะตอนนี้คือมันเห็นชัดเจนเลยครับ
อืม
เลือดอาบ
ครับ
ตรงมันมันก็แปลกนะครับ ตรงเสื้อผ้าตรงจากเอวขึ้นไปนี่
อ๋อ
พี่สิทธิ์จะไม่เห็นเลือดเลยนะ
ครับ
ไม่มีเลือดเลย ที่อาจก็จะมีแค่เล็กๆน้อยๆอ่ะที่ที่มีเลือดนะครับ
อืม ๆ
แต่ว่าหน้าเขามันเละเนาะที่อาจเนื่องจากว่าไอ้มันโดนรถเหยียบ
ครับ
ตามันแบบมันถลนออกมานะครับ
อืม
ตรงพุงนี่ ตรงตรงช่วงเอวลงไปช่วงอวัยวะเพศพวกนี้นะครับ มันโดนลากไปอ่ะ
อืม
ไส้เส้ยทะลักออกมาหมดเลยหายหมดเลยนะครับพวกนั้นมันเป็นออร่ามาเห็นชัดเจน
ครับ ครับ
ผมค้างอยู่อย่างนั้นเลยครับ คือขยับไปตรงเหมือนกับว่าจะหยุดหายใจไปเลยอ่ะพอเสร็จเขาก็คราวนี้ขี่ไปนะครับ เสียงมอไซค์มีครับ ทั้งสองขี่มอไซค์ไปแต่มอไซค์นะคือมันพังครับต้องแลกต้องแลกต้องแลกไปนะครับ ผ่านไป
อืม
แล้วเสียงก็หายไป ไม่รู้ว่าผ่านไปตอนไหนหายไปตอนไหน จนกระทั่งเช้า เพื่อนบ้านข้างๆนะครับเขารีบมา มาแล้ว คือ ผมมาได้สติตอนนั้นแหละ
อืม
เขามาดึงประตูนะครับเขามาเคาะดึงประตูเปิดมาผมยังอยู่ในท่านั้นเลย
ครับ อ้อ โอ้โฮ
มาได้สติกลับคืนมาตอนนั้นน่ะคือวันนั้นผมไม่ได้ไปเรียน
ครับ
คือเป็นไข้ครับ แม่ก็พาไปที่วัดไปรดน้ำมนต์ ตอนเย็นกลับมาเพราะพอรู้ข่าวตอนเย็นกลับมาเพื่อนก็มา มานั่งเล่นอยู่ตรงนั้นแหละกลุ่มเดิมนั่นแหละครับ ก็มาเล่ากัน
อืม
เรื่องนี้แหละเรื่องเดิมๆเลยครับ
ครับ
เมื่อคืนนี้นี่ไปปลุกเพื่อนครบทุกคนครับ
อื้อฮือ
ครบทุกคนเลย
ครับ
ก่อนที่จะกลับมาซ่อมรถ แล้วที่งาน มันก็มีคนที่รู้เรื่องแล้วก็ไม่รู้เรื่องว่า
อืม
สองคนนี้ประสบอุบัติเหตุ ช่วงที่เขาประกาศให้ขึ้นไป รับรางวัลนะครับ
ครับ
ไอ้สองคน ที่เขาไม่ได้มาด้วยเนาะที่เขาไม่ได้ประสบอุบัติเหตุเขาก็จะขึ้นไปรับ แต่ พี่สิทธิ์กับพี่อาจ ขึ้นเวทีด้วยเลย
อื้อฮือ
คนที่รู้เรื่องก็ แตกตื่นกันนะครับ
ครับ
คนที่ไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่รู้ไงว่าว่าประสบอุบัติเหตุ
อืม
แล้วทีนี้นี่ หลังจากนั้นมาก็คือใน ในงานนะครับยังเป็นในงาน ก็จะมีคนเห็นแทรกอยู่กับผู้คนทั่วๆไปอะครับ
ครับ
มันคนที่มาเที่ยวงานนะคือมันก็หลากหลายนะครับคุณเนตร มันก็หลากหลายมาจากหลายที่อ่ะบางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จัก แล้วเขาแทรกเข้าไปนี่คือเขาไม่ได้แทรกไปในสภาพที่แบบ แบบเละตุ้มเป๊ะนะครับมันเป็นร่างกายที่แบบสมบูรณ์น่ะ
ครับ
ก็จะมีเข้าใจว่าเป็นเป็นคนทั่วๆไปแต่คนที่รู้จักอ่ะ
อืม
เขาก็คือพอเขาเจอเขาก็กลับเลยนะครับเขาไม่เที่ยวกัน
ครับ อ๋อ
ต่างก็มาเล่ากันในใน ในโรงเรียนอ่ะ
อืม
เรื่องนี้มันก็เลย กระจายกันไปด้วยเรื่องที่ผมโดนก็กระจายไปทั่วโรงเรียนเหมือนกัน
อืม ๆ
หลังจากนั้นครับ หลังจากวันนั้นแล้วอ่ะ เขาก็เอาเอาศพเนี่ยไปฝัง คือเขาจะไม่เผานะครับทาง แถวแถวอีสานแถวบ้านผมอ่ะ
ครับ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุนี่เขาจะเอาไปฝังไว้ก่อน ได้สักหนึ่งร้อยวัน หรือมากกว่านั้นเขาค่อยขุดขึ้นมาทำพิธีทางทางศาสนา
ครับ
เพราะ เขาบอกว่ามันจะเป็นถ้าเราทำพิธีเลยคือมันจะเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นอีก
อ๋อ
เพราะสองคนนี้เขาไม่รู้ตัวว่าเขาตายแล้ว
ครับ อือฮึ
พอมาฝังเขาทำพิธีฝังฝังเสร็จในป่าช้ามันเป็นป่าช้าดิบ มันก็จะมีประเภทที่แบบเอาวัวควายไปเลี้ยงแถวๆนั้นหรือว่าไปหาเก็บเห็ด จะเขาเขามาเล่ากันนะครับจะได้ยินเสียงคุยกัน
ครับ
อันนี้ผ่านมาแค่วันสองวันนะครับ จะได้ยินเสียงคุยกัน หรือบางทีนี่ก็จะเห็นนั่งคุยกันเลย ส่วนในหมู่บ้านนี่ตอนกลางคืนนี่ หมามันจะ เห่าหอน จะเห็นว่าสองคนนี้น่ะ บางทีก็ขี่ขี่รถมอไซค์กันนั้นนะครับ รอบบ้าน บางทีก็เดิน เตะตะกร้อส่งกัน
ครับ
ในหมู่บ้านน่ะ
อือฮึ
จนทำให้ บางคนนี่ต้องย้ายครับย้ายออกมาอยู่ข้างนอกมาอยู่
โอ้โฮ เออ
กับญาติพี่น้องอีกหมู่บ้านหนึ่งเลย
ครับ
แล้ว พวกผมที่เป็นเพื่อนนี่ ถ้าวันไหนที่เขาขี่มอไซค์อยู่ในหมู่บ้านน่ะพวกผมจะต้องเจอเพราะว่าเขาจะขี่มอไซค์ออกมานอกบ้าน ตอนนั้นนี่ผมเรียนอยู่ชั้นมสองผมออกเลยครับ ไม่เรียนต่อ เพื่อนอีกสามคนสามสี่คนก็ออกเหมือนกัน
อืม
คือเราจะเรียนกันอยู่สามคนอีกสองคนนะเขาไม่ได้เรียน เขาก็ไปทำงาน
ครับ
ผมก็ออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปทำงานเหมือนกัน คือมันอยู่ไม่ได้อะครับเพราะว่า มันเจอหนักมาก
โอ้โฮ
กะว่าประมาณสักให้ให้เขา
อืม
ทำบุญก่อน ถึงจะกลับแต่ละคนนะครับ
ครับ
ผมเองก็มาทำงานมาทำงานที่กรุงเทพสมัยก่อนน่ะ อายุ อายุสิบสี่สิบห้าอย่างนี้คือมันทำงานได้นะคุณนี่
อืม ๆ
ก็ผ่านไปครับ ประมาณปีหนึ่งผมออกผมออกมันก็ไม่ถึงปีหรอก
ครับ
คือผมผมก็จะกลับมาแล้วทีนี้เพราะเขาทำบุญ มันก็เกือบเกือบปีเนี่ยผมก็กลับมา พอกลับมาจากทำงานผมก็ไปติดต่อเพื่อที่จะเรียนต่ออีกครั้งหนึ่งเนี่ย ทางโรงเรียนก็ให้เรียนต่อ
อืม
มันก็เงียบอะเรื่องเรื่องพอเขาทำบุญเสร็จ เรื่องมันก็เงียบเนาะ
อืม
ทีนี้มันมีเหตุ ที่ผมจะต้อง คือทางโรงเรียนเขาจัดกิจกรรม แล้ว ให้มาให้มาจับกลุ่มกันทำ ผมต้องไป ไปทำอยู่ที่บ้านเพื่อน ซึ่ง มันต้องผ่าน เส้นทางนั้นพอดีตรงที่มันเกิดอุบัติเหตุครับ
ตรงนั้นเออ ๆ
มันเป็น มันเป็นถนนที่แบบ เป็นเส้นตรงนะครับ ไม่มีโค้งเลยนะ เส้นตรงครับไม่มีเนินด้วยตรงนั้นน่ะ ผมคือมันอยู่ห่างจากบ้านผมไป อ่าตรงที่เกิดเหตุนี่ประมาณหนึ่งกิโล
อืม ครับ
แต่ว่าผมต้องผ่านตรงนั้นไปบ้านเพื่อน ราวๆอีกหนึ่งกิโล ตอนไปนี่มันก็ยังเป็น เป็นตอนกลางวันอยู่เนาะมันก็ไม่มีปัญหาครับ ผมก็ขี่ไปตอนกลางวัน
ครับ
พอไปถึงนู้นก็ร่วม กับเพื่อนๆ ทำกิจกรรมนั่นแหละครับ แต่มันไม่มันไม่เสร็จ มันก็เลยต้องต่อครับ
อืม
ต่อไปจนถึง หกโมงเย็นก็ยังไม่เสร็จ
ครับ
เลยไปจนทุ่มกว่าๆก็เลยกลับทีนี้ ก็ขี่ ขี่รถกลับมาคนเดียวเนาะ
อืมอืม
ก่อนที่จะมาถึงที่เกิดอุบัติเหตุนะครับมันก็จะ ต้องผ่านบ้าน หมู่บ้านหนึ่ง ตรงทางเข้าไปในหมู่บ้านน่ะมันก็จะมีศาลาริมทางครับ
อืม
ศาลาริมทางแถวๆบ้านนอกเราเนาะ มันจะมีที่นั่ง มอไซค์จอดอยู่หนึ่งคันคนที่อยู่ในศาลานี่ประมาณสี่ห้าคน
อ้อ
เห็นว่าคุยกัน ก็นึกว่าเป็น วัยรุ่นแถวบ้านนอกเขาออกมามาคุยกัน ผมก็ขี่ผ่านมาเฉยๆนะครับ พอมาถึงช่วงที่มันเกิดอุบัติเหตุนะ
อืม
พอมาถึงช่วงก็มีไฟส่องมาข้างหลังเป็นมอไซค์อีกคันหนึ่งครับขี่ตามมา
ครับ
ก็ใจชื้นขึ้นมาครับ อย่างน้อยๆก็คือคือช่วงนั้นน่ะมันจะ มันจะเปลี่ยวๆหน่อยแต่ว่าเลยมา เลยมาประมาณ ประมาณสัก สองร้อยสามร้อยเมตรนี่มันจะมีมีบ้านอยู่หลังหนึ่งอยู่ข้างซ้าย ส่วนฝั่งข้างขวามือนี่มันจะเป็น มันจะเป็น กำนันเก่าเขาไปทำเป็น ลานมันตรงที่รับซื้อมันอยู่ตรงนั้น มันก็เลย คือผมจะ ไปให้มันถึงตรงนั้นเพื่อที่จะได้สบายใจ แต่ว่าเลยตรงนั้นไปมันจะเป็น ทางเข้าหมู่บ้านของ
อืม
พี่สิทธิ์กับพี่อาจ
ครับ
ผมก็ขี่มาถึงช่วงนั้นแหละครับช่วงไอ้ตรงที่เกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ข้างหลังมันก็ตีออกขวาเหมือนกับว่าจะแซง แต่ มันค่อยๆแซงขึ้นมาน่ะคุณนี่ ค่อยๆแซงขึ้นมาผมก็เหลือบไปมองเนาะคือมันยังขึ้นมาไม่ได้ มันมันยังขึ้นมาไม่ไม่ตรงกับผมอ่ะผมก็เหลือบไปมองแต่ว่าไฟอ่ะมันทำให้ผมมองเห็นคนที่ขับ
เออเออ
ไม่ชัดเพราะว่าไฟหน้ารถเขามันส่องตา ผมก็หันกลับคืนมาค่อยๆลดความเร็วลงเพื่อที่จะให้เขาแซง แต่พอเขาตีขึ้นมาคู่กับผมแล้ว เลยเลยขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะไฟหน้ารถผมมันก็ไปโดนเข้าพอดี
อืม
ขาข้างหนึ่ง
เฮ้ย
ของ ของเขาพันกันอยู่ครับ
เออ เออ ครับ
พันแล้วก็มันลากตรงเตงตรงเตงตรงเตงมา
อืม
หน้าของพี่สิทธิ์แนบอยู่ตรงข้างหลังของพี่อาจหัวพี่อาจแตก
อืม
คือมันมันไม่ค่อยมีเลือดหรอกครับแต่ว่ามันเป็นเนื้อสดๆที่เรามองเห็น
ครับ
ค่อยๆ หันมา มามองแล้วยิ้มเสยะยิ้มให้ผมมันเห็นชัดเจนนะเพราะว่าไฟรถผมมันส่องไป มันเป็นภาพที่แบบเหมือนกับว่าหยุดนิ่ง ถ้าเป็นภาพสโลว์ก็คือสโลว์แบบช้ามาก
ครับ
มันหยุดนิ่งครับ มันเห็นกระทั่งไอ้ไอ้ไส้ที่มันที่มันทะลักออกมามันกองอยู่ตรงเบาะ ไอ้ที่สิทธิ์นี่ นั่งซ้อนก็จริงนะครับแต่ว่ามัน มันช่วงช่วงก้นเขาน่ะมันหายไงครับมันก็เลยเป็นลอยๆขึ้นอ่ะ
อืม
มันก็เห็นพวกพวกไส้พวกอะไรนี่ที่มัน
ครับ
มันลงไปกอง ภาพนั้นเหมือนกับว่าเป็นภาพที่เขาถ่ายไว้เลยอะครับ มันหยุดอยู่ตรงนั้นแหละคือภาพนั้น
อืม ๆ ๆ
ทุกอย่างคือ มันมันลอยนะครับ
เออ
ผมอ่ะ เป็นภาพสุดท้ายที่ผมจำได้
ๆ อ้าว
มาฟื้นอยู่โรงพยาบาลครับ
อ้าว รถล้ม
ครับ
โอ้โฮ
บ้าน ฝั่งทางซ้ายอ่ะ เขาเขาเข้ามาช่วย
อื
เขาเขาเล่านะครับ
ม อืม ๆ
เขาบอกว่าขี่มาดีๆแล้วล้มลงเลย
ครับ
แล้วกำนัน เป็นคนเอารถนำผมไปส่งโรงพยาบาล
โอ้โฮ
เขาบอกว่าตอนที่นำผมไปส่งโรงพยาบาลนี่ตายังค้างอยู่เลยเขาบอก
เออ อือฮึ
คือ ไม่มีสติเรียกยังไงก็คือ ตาค้างอยู่อย่างนั้นแหละ
อืม ๆ
ไม่หักครับไม่มี กระดูกหักแต่ว่ามีมีมันเป็นแผลเพราะว่ารถล้มเนาะครับมันเป็นแผลถลอก
ครับ อืม
มันล้มช่วงที่ผมผ่อนพอดีนะครับ
อืม
ผ่อนเพื่อที่จะให้เขาแซง
อืม
พอ คือพอกลับจากโรงพยาบาลเนาะกลับจากโรงพยาบาลมา ตามบ้านนอกนี่ก็คือจะต้อง ลมควันนะครับ นอนบนแคร่แล้วก็เอาเอาฟืนเอาอะไรมาก่อไฟแล้วก็เอาใบหนาดใบเป้า มาลมควันนะครับให้มันควันขึ้นมาเพื่อที่จะ
อืม
อ่ามันเป็นการรักษาแบบโบราณ รักษาอาการ บอบช้ำ ผมก็นอนลมควันเพื่อนๆก็มา
อืมอืม
มาไอมาเล่นด้วย
ครับ
ที่หนีออกไปทำงานกันน่ะก็กลับมาคนสองคนนี่แหละครับ
อืม
เขาบอกว่า มีหลายคนเหมือนกันที่เจอในลักษณะอย่างนี้อ่ะ
อื้อฮือ
แบบขี่รถกระบะมา ก็จะมีมอไซค์อ่ะแซงอย่างนี้ บางคนก็เห็นในสภาพปกติบางคนก็เห็นสภาพเหมือนที่ผมเห็น แต่บางคนก็จะเห็นแบบว่าเขามามายืนโบกรถขอติดรถมาด้วยอย่างนี้ เห็นกันบ่อย
อืม
พอ เราก็นั่งคุยกันเนาะ ก็จะมีคือผมต้องนอนอยู่ตรงนั้นทั้งคืนน่ะ
อืมๆ
เพื่อที่จะลมควันนะครับก็จะมีพี่มี มีแม่แล้วเพื่อนอีกคนนึงอ่ะเขาก็มานอนเป็นเพื่อน
อืม
พอดึกๆมันก็มีเสียงหมาหอนมาอีกแล้ว ตายแน่ผมคิดในใจนะ
ครับ
ตายแน่เลยคราวนี้คือกระเจิดกระเจิงกันแน่ มันก็หมามันก็หอนแต่ว่ามันมาไม่ถึงครับ เสียงหอนมันก็เงียบสักพักนึงมันก็มีลมวูบเข้ามา กลิ่นเหม็นนั่นมาอีกแล้วครับ มันเหมือนกับว่าเขาจะมา มาทักทายอ่ะ
อืม
แต่ว่ารอบนี้คือมันเหม็นนานหน่อย
ครับ
จนผมบอกว่า รู้แล้ว รู้แล้ว แล้วก็ขอร้องว่า อย่ามาให้เห็นแบบนั้นอีกนะ กลิ่นเหม็นมันก็ หายไปครับ มันก็จางหายไป ทีนี้ผมจะออกจากโรงเรียนไปมันก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเพิ่งกลับเข้ามาเรียนใหม่ มัน เหตุการณ์มันก็ มีคนเล่าอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ว่าไม่เกิดกับผมแล้วทีนี้
อืม
เรื่องที่ผมประสบมามันก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับคุณนี่
โอ้โฮ
ขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับกับกำลังใจที่ท่านมอบให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก่อนจากกันสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกๆคนทุกๆท่าน สวัสดีครับ